อยู่อย่างมีสติ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามเรื่องเล่าสนุกๆแฝงสารธรรมด้วยนะครับ ในวันที่ชีวิตมืดแปดด้าน ในวันที่มองไม่เห็นปลายทางความสำเร็จ คุณเคยคิดอยากจะยอมแพ้ไหมครับ ถ้าคำตอบคือใช่ ผมขอให้คุณฟังเรื่องนี้ก่อน เรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ว่ายน้ำอยู่กลางทะเลลึก โดยไม่รู้เลยว่าฝั่งอยู่ที่ไหน เขารู้แค่ว่าต้องว่าย เพราะหน้าที่ของลูกผู้ชายคือการพยายามให้ถึงที่สุด นี่ไม่ใช่แค่ตำนานปรัมปรา แต่คือบทพิสูจน์สัจธรรมที่ว่า ความเพียรอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น มาร่วมเติมไฟในหัวใจไปกับตำนานยอดคน พระมหาชนกผู้ยิ่งใหญ่แห่งมหาสมุทร บทนำ เจ้าชายผู้พลัดถิ่น กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ นครมิถิลา มีเจ้าชายน้อยองค์หนึ่ง นามว่าพระมหาชนก พระองค์กำพร้าพระบิดาตั้งแต่ยังอยู่ในครรภ์ เนื่องจากพระบิดาถูกพระเจ้าอาแย่งชิงราชสมบัติและปลงพระชนม์ พระมารดาต้องอุ้มท้องหนีไปซ่อนตัวอยู่ต่างเมือง เมื่อพระมหาชนกเติบโตขึ้นเป็นหนุ่มรูปงาม ร่างกายกำยำ แข็งแรง และมีสติปัญญาเฉลียวฉลาด พระองค์ได้รับรู้ความจริงเรื่องชาติกำเนิด จึงตั้งปณิธานอันแน่วแน่ว่า เราจะนำราชสมบัติของเสด็จพ่อกลับคืนมาให้จงได้ แต่พระองค์ไม่อยากก่อสงครามให้ผู้คนล้มตาย จึงคิดหาเงินทุนเพื่อไปทวงบัลลังก์คืนด้วยวิธีการค้าขาย พระองค์ตัดสินใจนำสมบัติชิ้นสุดท้ายของแม่ไปลงทุน ซื้อสินค้าลงเรือสำเภาลำใหญ่ มุ่งหน้าสู่ดินแดนสุวรรณภูมิเพื่อแสวงหาโชคลาภ บทที่ 1 มหันตภัยกลางทะเลลึก เรือสำเภาขนาดใหญ่แล่นฝ่าคลื่นลมออกสู่มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล แต่แล้วในวันที่ 7 ของการเดินทาง ท้องฟ้าที่เคยสดใสกลับมืดครึ้ม ลมพายุพัดกรรโชกแรง คลื่นยักษ์สูงประดุจภูเขาถาโถมเข้าใส่ลำเรือจนไม้กระดานแตกหัก เสียงผู้คนกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวดังระงมไปทั่ว ในขณะที่ลูกเรือคนอื่นๆ พากันร้องไห้คร่ำครวญไหว้ทวยเทพเทวดาขอชีวิตด้วยความสิ้นหวัง แต่พระมหาชนกกลับแตกต่างออกไป พระองค์รู้ว่าเรือกำลังจะจม พระองค์มีสติมั่นคง รีบกินอาหารจนอิ่มท้อง แล้วนำน้ำมันมาทาชโลมกายจนทั่ว เพื่อป้องกันไม่ให้หนาวสั่น และช่วยให้ลอยตัวได้ดีขึ้น เมื่อเรือค่อยๆ จมลงสู่ก้นทะเล พระองค์จึงปีนขึ้นไปบนยอดสากระโดงเรือ แล้วกระโดดพุ่งหลาวออกไปให้ไกลจากตัวเรือที่สุด เพื่อไม่ให้ถูกแรงดึงดูดของเรือดูดจมลงไป ตูม ร่างของพระมหาชนกกระทบผืนน้ำ รอบกายเต็มไปด้วยซากปรักหักพัง และฝูงปลาร้ายที่เข้ามารุมถึงกินซากศพผู้คน เหลือเพียงพระองค์ผู้เดียวที่ยังคงมีชีวิตอยู่กลางมหาสมุทรที่มองไม่เห็นฝั่งเลยแม้แต่น้อย1 วันผ่านไป2 วันผ่านไป แดดร้อนแผดเผาในตอนกลางวัน ความหนาวเหน็บกัดกินในตอนกลางคืน พระองค์ยังคงแหวกว่ายต่อไปด้วยกำลังแขนที่แข็งแกร่ง โดยกำหนดทิศทางมุ่งหน้าสู่มิถิลานคร 3 วัน 4 วัน 5 วัน ร่างกายเริ่มอ่อนล้าเต็มที ความหวังริบหรี่ลงทุกขณะ แต่จิตใจของพระองค์ยังคงเด็ดเดี่ยว เราจะตายไม่ได้ เรายังมีหน้าที่ต้องทำ พระองค์กัดฟันว่ายต่อไป ว่ายต่อไป จนกระทั่งคืนวันที่ 7 ซึ่งเป็นคืนวันเพ็ญ พระจันทร์เต็มดวงส่องสว่างกลางทะเลลึก นางมณีเมขลา เทพธิดาผู้ดูแลรักษามหาสมุทรได้เหาะตรวจตรามาพบเห็นบุรุษคนหนึ่งกำลังว่ายน้ำอยู่กลางคลื่นลม ทั้งที่มองไม่เห็นฝั่งเลยแม้แต่น้อย นางฟ้ารู้สึกประหลาดใจยิ่งนัก จึงเหาะลงมาลอยอยู่บนผิวน้ำแล้วเอ่ยถามว่า ท่านผู้เจริญ นี่ก็7 วันแล้วที่เรืออับปางลง มหาสมุทรนี้กว้างใหญ่นัก มองไปทางไหนก็ไม่เห็นฝั่ง ท่านจะมัวลำบากว่ายอยู่ทำไม ในเมื่อที่สุดแล้วท่านก็ต้องตายอยู่ดี ทำไมไม่ยอมแพ้เสียเถิด พระมหาชนก แม้จะเหนื่อยแทบขาดใจ แต่เมื่อได้ยินดังนั้น จึงเงยหน้าขึ้นตอบนางฟ้าด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่า ดูก่อนเทวดา บุคคลเมื่อทำความเพียรอยู่ แม้จะตายก็ชื่อว่าไม่มีหนี้สินในหมู่ญาติ เทวดา และบิดามารดา หากเราทำความเพียรอย่างถึงที่สุดแล้ว แม้จะต้องตายเราก็จะไม่เสียใจ แต่หากเราละความเพียรเสียแต่ตอนนี้ เราคงต้องอับอายไปชั่วชีวิตที่ไม่ได้ทำหน้าที่ของลูกผู้ชายให้ถึงที่สุด นางมณีเมขลาได้ฟังคำตอบอันองอาจนั้น ก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาในหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของมนุษย์คนนี้ นางกล่าวสรรเสริญว่า ท่านเป็นผู้มีความเพียรอันยิ่งใหญ่ แม้ในยามที่มองไม่เห็นฝั่ง ท่านก็ไม่ละทิ้งความพยายาม บุคคลเช่นท่านสมควรได้รับความช่วยเหลือ สิ้นเสียง นางมณีเมขลาก็ช้อนร่างที่อ่อนแรงของพระมหาชนกขึ้นจากน้ำแล้วเหาะไปส่งยังสวนหลวงของเมืองมิถิลา ซึ่งในที่สุดด้วยปัญญาและความสามารถ พระมหาชนกก็สามารถไขปริศนาต่างๆ จนได้รับการยอมรับจากประชาชน และได้ขึ้นครองราชสมบัติเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งมิถิลานครได้สำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ ข้อคิดจากเรื่องนี้ ตำนานพระมหาชนกสอนให้เรารู้ว่า ความเพียรพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น แม้ในวันที่เรามองไม่เห็นปลายทาง หรือเจอปัญหาที่หนักหนาสาหัส เหมือนอยู่กลางมหาสมุทร ขอเพียงเรามีสติ ไม่ยอมแพ้ และทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด สักวันหนึ่ง ผลแห่งความเพียรนั้นย่อมส่งผลดีตอบแทนเราเสมอครับ ฟังจบแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ คุณชอบฉากไหน หรือได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้บ้าง ลองคอมเมนต์มาแชร์มุมมองของคุณที่ด้านล่างได้เลยครับ ผมรออ่านความคิดเห็นของทุกคนอยู่ อ้อ ถ้าอยากให้ผมเล่าตำนานเรื่องไหนอีก ก็รีเควสต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้ แล้วเจอกันใหม่ในตำนานบทต่อไป สวัสดีครับ